สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาอ่านหนังสือเรียนในรายวิชาพื้นฐานภาษาไทย ชุดภาษาเพื่อชีวิต วรรณคดีลำนำของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กันนะคะ บทที่ 6 ตั้งไข่ล้ม ต้มไข่กิน กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่ในเล้า ไก่ไข่ของเรา น่ารักมากมี แม่ไก่ออกไข่ ฟองใหญ่กลมรี ขอไข่ฟองนี้ เราจะทำอะไร เอามาตั้งเล่น หกเขมรกลิ้งไป จะทำไปใย หัวร่อขันขำ ตั้งใจขีดเขียน เล่าเรียนอ่านคำ เด็กเอ๋ยจดจำ กอขอกอกา ตั้งเอ๋ยตั้งไข่ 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 จะตั้งใยไข่ กลมก็ล้มสิ้น ถึงว่าไข่ล้ม จะต้มกิน ถ้าตกดินเสีย ก็อดหมดฝีมือ ตั้งใจเรานี้ จะดีกว่า อุตส่าห์อ่าน เขียนเรียนหนังสือ ทั้งวิชาสารพัด เพียรหัดปรือ อย่าดึงดื้อ ตั้งไข่ร่ำไรเอ่ย กอไก่ขอไข่ ฟองใหญ่นวลขาว กินไข่กินข้าว กินปูกินปลา กินผักผลไม้ โตไวทันตา เล่าเรียนวิชา วันหน้าจะสบาย